สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องแมกนีเซียมให้ฟัง เพราะหลายคนบอกว่าหมอหมอพูดแต่แร่ธาตุอื่นๆเยอะแยะไปหมดแล้วแคลเซียมแคลเซียมอยากฟังเรื่องแมกนีเซียมบ้าง ได้เลยค่ะ จัดไป แมกนีเซียมเนี่ยนะ เป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญกับร่างกายเรามาก เออร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะคะ ต้องรับจากการกินเข้ามานะ เราร่างกายเราไม่ได้ต้องการมากค่ะ ต้องการเล็กน้อยแต่ขาดไม่ได้ ขาดแล้วแบบแย่เลยทุกระบบเลย เพราะมันมีประโยชน์มากๆ การศึกษาเนี่ยของที่กอเทนเบิร์กที่ประเทศสวีเดนนะเขาบอกว่าถ้าเรากินอาหารสมดุลร่างกายเราปกติดีไม่ได้แบบเป็นโรคนู่นโรคนี่นะแทบจะไม่ขาดแมกนีเซียมแมกนีเซียมเราเพียงพอจากอาหารทั่วไปเอ่อแต่ยุคนี้อาจจะกินอาหารไม่สมดุลหรือเปล่า แล้วก็โรคต่างๆถามหาเร็วก็อาจจะทำให้ขาดแมกนีเซียมได้บ้างนะคะ หมอจะมาพูดให้ฟังว่าถ้ามันร่างกายเราขาดมีภาวะขาดแล้วเนี่ยเอ่อถ้าจะเสริมก็เสริมสักประมาณสักสามร้อยมิลลิกรัมต่อวัน หรือไม่ก็กินจากอาหารทั่วไปก็ได้แต่บางคนแบบขาดอย่างแรงแล้วอ่ะฉันต้องการเสริมเลยอ่ะก็ต้องเสริมประมาณสักสามร้อยค่ะสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งแมกนีเซียมมีประโยชน์อะไรบ้างหรอ หลายคนก็ถามฟังเลยข้อแรกนะ มันเป็นตัวช่วยในการทำงานร่วมเป็น cofactor ในการทำกับเอนไซม์ต่างๆในร่างกายอ่ะ เอนไซม์ต่างๆนี้แบบที่ที่แมกนีเซียมเป็นตัว cofactor ด้วยเนี่ยมีมากกว่าสามร้อยเอนไซม์นะ นั่นก็คือทำให้ระบบร่างกายเราสมดุล ระบบเผาผลาญสมดุล ระบบกรดด่างแล้วเอ่ออิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย การควบคุมอุณหภูมิในร่างกายสมดุลค่ะ ถ้ามีแมกนีเซียมเพียงพอ เพราะการทำงานของพวกเอนไซม์ต่างๆมันสมดุล เขาบอกว่าคนที่อยู่ประเทศที่มันหนาวๆ อากาศหนาวๆเนี่ยจะต้องการปริมาณแมกนีเซียมมากกว่าประเทศที่ร้อนๆแบบไทย เพราะว่าแบบโอ้ อุณหภูมิมันก็แบบร้อนไปไหนใช่ไหมมันไม่ต้องการแมกนีเซียมมาก มันช่วย control อุณหภูมิในร่างกายนะคะ และแมกนีเซียมก็ช่วยอีกก็คือช่วยในเรื่องการทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อช่วยมากๆ งั้นคนที่แบบว่าเป็นตะคริวกล้ามเนื้อหดรัดเกร็งคลายตัวมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คือมันช่วยหมดการทำงานของระบบประสาท ช่วยควบคุมสารสื่อสมอง คือยังไงล่ะ มันเหมือนกับช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ มันช่วยสร้างช่วยซ่อมแซมอ่ะ งั้นระบบสมองการสมดุลของเส้นประสาทกล้ามเนื้อสมองจะดีขึ้นค่ะ เขาบอกงั้นคนที่เครียด เป็นคนที่ขี้เครียด เป็นคนที่อารมณ์ซึมเศร้า หงุดหงิด เออ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสารในสมองเราดี สารกาบ้าเราผลิตดีต่างๆเนี่ย จะทำให้คุณผ่อนคลาย แมกนีเซียมเพียงพอจะช่วยทำให้หลับได้ลึก ผ่อนได้ผ่อนคลายด้วย สารในสมองทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องกระดูกและฟันอันนี้เราอยู่แล้วก็ร่วมกับแคลเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ช่วยกันเรื่องการทำงานของกระดูก กระดูกเราไม่ผุหักง่ายนะ อ่า